นะครับ วันเกิดน้องออยครบ2 ปีนะครับอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สงสัย
นี่ไง
ง ง
เป่าเป่าเป่า
อ่ะน้องออยมาเป่าเร็ว มาเร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you
เป็นเปล่า To you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไอออยซน
Happy birthday to you
ไอออยซน
Happy birthday to you
ไป
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเป่าเป่าฟูฟู
เอาเป่าผู้เป่าพ่วงเร็ว
อ่ะ
เอาเร็วเร็วเอาเป่า
เป็นเปล่า
เป่าให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกเรียนเก่งนะครับเอาเป่าผู้ผู้เร็ว เอาเป่าเร็ว นะ
ฟูดิเป่าฮู
ฮ่าฮ่าเลยเป็นขี้ฟันใส่เลย
ฮ่าฮ่า
เออ
อ่ะฮ่าฮ่า
เอาเป่าเป่าเร็วเป่าให้ดับเลย ร้อนร้อน
ฮ่าฮ่า
เป่าผู้
ไม่เป็นอ่ะเป่าเลย อ่ะ พี่แม่
วันโกรไปเปิดไฟหนูเปิดไฟมาให้หนูเรียนเก่งนะ
โอเค เดี๋ยวจับเทียนนะลูก
นะครับ อี
โอเค ได้เลย